ดูนะพี่น้อง ว้าเลี้ยงอำลามอยู่ เลี้ยงอำลาม เห็ดแม่ไก่ เห็ดเนื้อไก่ อุ้ยงามคักแท้พุ่นล่ะ โอ้โอ้ โอ้ยขอแก๊กจักหน่อยก็นึกคืองามโพดแท้ อืมงามคักเนาะ พ่ออีแม่ข่อย อืมตัดบัดนี้ตัดพี่น้อง งามเนาะ เหลืองอำลามอยู่ อ่อนๆเด้พี่น้อง มืดเห็นบ่ โอ้ยอ่อนซ้อน อืม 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 งามคัก ถุงก่อน ถุงใส่ก่อนสลัดถุงก่อน นี่ก็ อีก อ่อนอ่อน สีตากแดด งามคักเนาะ อืม อืม อ่อนคัก <laughs> อ่อนคักอ่อนคัก พุ่นน่ะ เลี้ยงอำลาม งามคักงามแน่เนาะพี่น้องอื้อ อื้อ นะ อุ๊บ <laughs> หาอีกพี่น้องหาอีก ตอนซ่อน กออกน้ำกกนี่พี่น้องนี่ อ่อนซ่อน แซ่บเด้อพี่น้องแซ่บอยู่กับผู้มักเด้อพี่น้องจ้าเห็ดนี่นะ แซ่บอยู่กับผู้มักพี่น้องจ้า อืมแซ่บไผแซ่บมันจ้ะ เห็ดแม่ไก่ บ่เห็นเนาะพี่น้องมันอยู่ไกลเนาะต้องมาถ่ายทั้งต้องมาเบิ่งทางนี้หลายบ่พี่น้องหลายคักหลายแน่ อืม เบิ่งดูพี่น้องพุ่นน่ะงามคักบ่พุ่นน่ะ โอ้ยพุ่นน่ะ เห็ดแม่ไก่ว่าสเต็กโฟลิงภาษาเยอรมันสเต็กโฟลิงคือว่า เห็ดแม่ไก่แหละพี่น้องนี่นะพุ่นน่ะโอ้ยงามคักงามแน่ขอสิตัดพี่น้องบัดนี้พุ่นน่ะ โอ้ยพุ่นน่ะ ข้าวโพดกะโพบักโมบักแตงสวยงามตามธรรมชาติตัดก่อนพี่น้อง ออกงามคักขนาดไหมอยู่ทั้งต่อพุ่นนี่นี่พี่น้องจ้านี่ อืมอืม จะตัดได้บ่เนี่ยงามคักงามเนี่ย อืมพูดอ่ะ โอ้ย พูดอ่ะ งามโพดเนาะพี่น้องพูดนะ งามโพดงามโพบักโมบักแตง แต่ซ้อเดียวก็กินบ่เบิดแล้วนี่บ่ไหวแล้วนี่พี่น้องจ๋า งามคักเนาะ โอ้ยเหลืองอุ้มเสริมอยู่ ปาดอ่อนซ่อนเนาะบ่เอาเบิดดอกพุ่นน่ะ คุณแฮ่งงามคักนี่ หลายคือหยังนี่ อ๋อ อืม พุ่นน่ะ อ่อนอ่อนพี่น้อง แต่จะเอาบ่เบิดดอกมึงส่งเอาเท่านี้ก็พอแล้วมันหลายพี่น้องจ้านี่ ไปผัด เด้อพี่น้องมาเก็บเห็ด แม่ไก่น้ำยายแม่ อ่อนซ้อนคักอ่อนซ้อนเนี่ย พุ่นน่ะ มื้อนี้มาเนี่ยใส่ทั้งเห็ดนางรมทั้งเห็ดแม่ไก่เด้อพี่น้องพุ่น นี่มันแก่แล้วบ่เอาอันนี้มันแก่นี่ มันหลายขึ้นยังเนี่ย พุ่นน่ะกอหนึ่ง อืมได้แล้วเนี่ยอันนี้ก็สิตัด งามโพดงามโพเนาะพี่น้อง <coughs> ขอสิเว้าเด้อพี่น้องขออันเพิ่นคอมเมนต์มาคอมเมนต์มันก็ตัดอันเฮ็ดอันอิหยังก็เนื้อไก่แม่ไก่อันก่อนหั่น อืม เพิ่นว่าข้อยเฮ็ดคอนเทนต์ เฮ็ดคอนเทนต์ซื่อๆตัดถิ่มบ่ได้ตัดถิ่มเด้อพี่น้องเฮ็ดคอนเทนต์ก็แม่นอยู่แต่ว่าข้อยก็เอาไปกินนำข้อยบ่ได้เอาไปถิ่มเด้อจ้ะ นี่ ข้อยเอาไปกินพร้อมพี่น้องจ้ะนี่นี่เห็นบ่ งามคักนี่ นี่ แต่อันใดมันแก่มันกินบ่ได้เฮาก็บ่เอาเนาะ นี่เห็นบ่อันนี้อ่อนๆอยู่นี่ เห็ดนี่คือว่าเห็ดกินได้พี่น้องนี่ นี่ข้อยสิตัดเอาแต่จั่งซี้เพิ่นนี่ นี่ กินได้บ่มีเบี้ยพี่น้อง เพราะว่าเอาไป ต้มซะก่อนแล้วเราจั่งเฮ็ดกินเด้อพี่น้องจ้ะ ต้มลวกทิ้งซะก่อนนี่ อืม นี่ อ่อนๆอยู่เดะนี่ อืมอ่อนๆอยู่ นั่น อืม สิไปแจกแก้มันบ่เอาเอาไว้นี่อันนี้ อืม เอาได้อันอ่อนๆมันสิ อ่อนซ้อนน้ำข่อยเนาะพี่น้องอ่อนซ้อนน้ำข่อยบ่ โอ้โหเหลืองอุ้มซึมอยู่หลายคักหลายเนี่ยแม่นเบิด เอาไปเบิดนี่บ่ไหวดอกเอาซ้ำนี่ก็พอแล้วนี่ซ้ำนี่นี่ นี่อ่อนๆนี่ ตัวนี้เด้ ตัวนี้ก็ตัดเอาตรงนี้มัน อันเฮ็ดคอนเทนต์นั่นน่ะข้อยสิบอกให้ถ้าเฮ็ดเบี้ยข้อยก็บ่มาเฮ็ดคอนเทนต์เด้อพี่น้องเฮ็ดกินข้อยเฮ็ดคอนเทนต์ข้อยเอาไปเก็บไปกินข้อยบ่ได้เฮ็ดว่าเฮ็ดคอนเทนต์คอนถอกคอนเทนต์ซื่อๆจ้ะ อืมเว้าสู่ฟังเนาะจ้ะ นี่ มันกินได้ อืมบ่ได้ตัดทิ่มตัดทุ่มเฮ็ดแต่คอนเทนต์ซื่อๆบ่แม่นเด้อจ้ะยายเมสิบอกยายเมเอาไปกินพร้อมนี่ ถ้ากินบ่ได้สิสิบ่ตัดเลยพี่น้องจ้านี่นะ งามคักงามแน่เนาะ แต่เห็ดตัวนี้มันสิมันสิสีกบ่ได้คือจั่งเห็ดอัน ที่อีกอันสายพันธุ์หนึ่งน่ะพี่น้องอันนั้น ที่ว่าเห็ดแม่ไก่เป็นบักใหญ่ๆหั่น ที่ว่าเป็น สายพันธุ์หนึ่งอีกนะชิ้นหนึ่งอีกนะสีกบ่ได้อันนี้มันสิเป็นแบบนี้พี่น้องเวลาเขา สีกเห็นบ่มันสีกบ่ได้เด้หั่นนะมันสิเป็นหักๆจังซี่นะเห็ดตัวนี้นะนี่นะมันสีกบ่ได้เด้นี่มันสิเป็นจังซี่ เป็นคือแป้งนี่พี่น้องนี่เห็ดตัวนี้ นะเฮ็ดให้เบิ่งนะจ๊ะนี่ เอาไปพัดคัดกะเพรา นี่ หรือเฮาสิไปต้มดอกต้มจืดไปกอกไปแกง อืมแล้วแต่เฮาสิเฮ็ดเฮ็ดได้หลายเมนูคือกันพี่น้องกินได้คือกันแซ่บคือกันจ้ะนี่ แต่มันสีกบ่ได้พี่น้องเราจะไปเฮ็ด เฮ็ดอัน อิหยังก็เฮ็ดสามลูกก็เฮ็ดบ่ได้เด้พี่น้องนะเพราะมันสีกบ่ได้นั่นนี่มีแต่เอาไปแกง ต้มตอกต้มจืดนี่พี่น้องก็กินได้แซ่บไผแซ่บมันคือกันจ้ะนี่ นี่ นี่มันกินได้ อืม เขาเจ้าเก็บกินกันทั่วประเทศพี่น้องเฮ็ดอันนี้อันก็ขอเก็บคือกันกินได้จ้ะบ่เบีย นี่เว้าสู่ฟังเนาะ ยามว่าเฮ็ดแต่คอนเทนต์เฮาก็เก็บไปกอกไปกินพร้อม อืม แล้วมันกินได้เฮาก็เอาแล้วกินบ่ได้เฮาก็บ่เอา เห็ดเบี้ยข่อยสิบ่เก็บเลยพี่น้องจ้ะ ว่าเห็ดนี่อันตรายมากเพราะคนตายย้อนเห็ดหลายเนาะตุยหลายแล้วคนอยู่ประเทศ อันไทยนี่เขาเจ้ากินบางคนเขาเจ้าก็กินเห็ดพวกหนอดอกนาแลเนาะอันนี้ มันเป็นเห็ดนาแลเห็ดนาแลมันก็มีหลายสายพันธุ์คือว่าล่ะอันนี้ เห็ดอันนี้มันก็กินได้ กินเพิ่นข่อยว่ามักกินที่หอมนะคุณ ก็พอแล้วพี่น้องจ้ะ เต็มถุงเลยคุณเห็นบ่คุณ ข่อยบ่เอาเบิดพี่น้องข่อยปล่อยเพิ่นไว้อื้อ มันหลายหลายคักอีหลี เขามาเน้นสวนหมองเพิ่นเลี้ยงอันแบ่นี่นี่ พอดีย่างมานั่งรู้จักกับเพิ่นเนาะเพิ่นเลยเอิ้นเขามาแหม แต่มานี่มานี่เมลี่เพิ่นว่าจักกับเพิ่นสิพาไปเอาเห็ด อันโพลิงเพิ่นเพิ่นเอิ้นโพลิง <laughs> ก็เลยย่างมานำเพิ่นพี่น้อง ย่างย่างไปทางพุ่นน่ะจ้ะพอแล้วได้หลายแล้วพี่น้องพุ่นน่ะปล่อยมันไว้มันหลายเนาะพุ่นเอาเมียบ่เบิดดอกพุ่นกินบ่ไหวแล้วถุงมันก็พอแล้วพุ่น หลายหลายพี่น้องกินได้เด้อจ้ะค่ะมันกินบ่ได้ยายแม่นตุยไปโดนแล้ว <laughs> ตุยไปโดนแล้วนี่กินได้จ้ะ อืม มันก็อ่อนอยู่เด้หั่นบ่เอาปล่อยมันไว้มันหลายแล้ว อืม มันออกอยู่ทั้งขอน <laughs> ดอกมันจะแก่ละแก่แน่ละ เห็นมั้งนะมีบ่ กำลังสิเอ่ย อึบ เริ่มออก ดอกเดียว ดอกเดียว สองดอก ขาบักยาวหนึ่ง ขาเป็น โพ แก่แน่แล้ว เห็ดนะมันแต่สิออกมึงนี่มันแต่สิออกมาเลาะเบิ่งพี่น้อง ออกโซแซ เลาะเบิ่งบ่เห็นเลยพี่น้อง เห็นสักกะดอก